เคยได้ยินไหมครับ ประเทศหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีวังทองคำ มีนครที่แกะสลักจากหินแทนดิน แต่วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวจากคำสาปโบราณ แล้วว่ากันว่าคำสาปนี้มีที่มาจากชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นชีวิตจากทาสแต่ได้กลายเป็นกษัตริย์ เขาคือพระเจ้าแตงหวาน กษัตริย์ผู้พลิกชะตาประเทศเขมร แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคำสาปชัยวรมันที่ยังหลอนกัมพูชาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 800 ปีก่อนครับ ว่ากันว่าพระเจ้าแตงหวาน หรือชื่อในภาษาขอมว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นชายผู้ต่ำต้อย มีฐานะเป็นทาสในราชสำนัก แต่ด้วยไหวพลิบ ความสามารถและการสนับสนุนจากสตรีผู้มีอำนาจในวัง เขาได้ไต่เต้าจนได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งจักรวรรดิขอม แต่การขึ้นครองราชย์ของเขาไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะเขาถูกกล่าวหาว่าแย่งชิงบัลลังก์จากราชวงศ์เดิม มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า เหล่าบรรพชนของราชวงศ์ที่ถูกโค่นได้สาปแช่งไว้ว่า แผ่นดินนี้จะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป เจริญแค่เพียงครู่เดียวแล้วจะตกต่ำไปอีกพันปี แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานก็คือ นักโบราณคดีได้พบศิลาจารึกโบราณที่พูดถึงคำสาปนี้จริงๆ จารึกนี้ถูกสลักด้วยภาษาขอมโบราณ ซึ่งแปลได้ว่า หากผู้ใดลบหลู่บรรพชน อาณาจักรจะล่มจมด้วยภัยพิบัติ ความยากจน และการแทรกแซงจากต่างแดน คำถามคือ หลายร้อยปีที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้นกับกัมพูชา ลองย้อนดูประวัติศาสตร์ครับ หลังยุคของพระเจ้าชัยวรมันจักรวรรดิขอมก็เริ่มเสื่อมถอย ไม่ว่าจะถูกตีแตกโดยสยาม ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ผ่านสงครามกลางเมือง และยุคเขมรแดงที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้าน ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเหรอ หรือคือคำสาปพันปีที่ยังคงส่งผลอยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้เคยมีความพยายามทำพิธีถอนคำสาป มีข้อมูลว่าผู้นำกัมพูชาหลายคนพยายามถอนคำสาปด้วยพิธีกรรมโบราณ ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวงวิญญาณกษัตริย์ หรือการสร้างศาสนสถานถวาย แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลวหรือไม่ก็เกิดเหตุร้ายตามมาหนึ่งในพิธีที่ลือว่าใหญ่ที่สุด คือการนิมนต์พระจากทั่วประเทศมาสวดถอนคำสาปที่ปราสาทบายน ผลคือเกิดพายุใหญ่กลางพิธีทำให้ต้องยุติพิธีกลางคัน บางคนบอกว่าวิญญาณยังไม่ให้อภัย สรุปแล้วคำสาปนี้ยังอยู่จริงไหม จะจริงหรือไม่ไม่มีใครยืนยันได้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ กัมพูชายังเป็นประเทศที่ยังไม่หลุดพ้นจากความยากจน มีปัญหาการเมือง เศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติวนซ้ำไปซ้ำมา และผู้คนจำนวนมากยังคงเชื่อว่าคำสาปคือสิ่งที่ถ่วงประเทศเอาไว้
แม้เวลาจะผ่านไปเป็นร้อยปี แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในกัมพูชาก็คือการรวมศูนย์อำนาจ ผู้นำสูงสุดดำรงตำแหน่งยาวนานเกือบ 40 ปี ประชาธิปไตยเป็นเพียงเปลือก ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ถูกจับ ถูกข่มขู่ หรือผลักให้ออกจากประเทศ เหมือนคำสาปที่บอกไว้ว่า อำนาจจะตกอยู่กับคนเพียงไม่กี่กลุ่ม และประชาชนจะไร้เสียงไปตลอดกาล ในกัมพูชา อะไรก็ตามที่มาจากเบื้องบนต้องเชื่อ วิถีชีวิตของคนจนถูกควบคุมด้วยคำสอน ศาสนาถูกใช้เป็นเครื่องมือกล่อมเกลา ใครคิดต่างคือผิด ใครตั้งคำถามเท่ากับถูกจับตา อำนาจกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามแตะต้อง แทนที่จะพัฒนาเศรษฐกิจจากการศึกษา นวัตกรรม หรือเกษตร แต่กัมพูชากลับเปิดเสรีคาสิโน ให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเปิดบ่อนเสรี เมืองชายแดนกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน มีคนจีนเข้ามาคุมพื้นที่ การพนันแพร่กระจาย แม้ประชาชนในประเทศเล่นไม่ได้ ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังจนติดดิน แต่ผู้นำและนายทุนกลับร่ำรวยจากเกมพนัน แล้วรู้ไหมว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาถูกใช้เป็นฐานบัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับโลก มีการตั้งศูนย์หลอกลวงเหยื่อในประเทศอื่น บังคับแรงงานชาวต่างชาติให้ทำงานหลอกเงิน ตำรวจท้องถิ่นหลายครั้งก็ทำเป็นมองไม่เห็นหรือมีเอี่ยว จนหลายองค์การสากลเรียกกัมพูชาว่า Safe Haven ของอาชญากรรมไซเบอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
องค์ประกอบของคำสาปยุคใหม่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มาจากการกดขี่ประชาชน การผูกขาดอำนาจ การทุจริต และการใช้ประเทศเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนน้อย ปัจจุบันโลกเริ่มจับตามองกัมพูชาในฐานะ ประเทศที่มีอาชญากรรมไซเบอร์มากที่สุดในภูมิภาค ศูนย์กลางเครือข่ายฟอกเงินแห่งเอเชีย รัฐที่บีบเสียงประชาชนให้เงียบด้วยอำนาจและความกลัว ประชาชนจำนวนมากถูกปิดปาก บางคนไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง บางคนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะตั้งคำถาม และหลายคนถูกกล่อมให้เชื่อว่านี่คือโชคชะตา แล้วนี่ไม่ใช่คำสาปแล้วหรือ สรุปสุดท้ายคำสาปในตำนานอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คำสาปที่แท้จริงในยุคนี้ คือระบบที่กดขี่ประชาชน อำนาจที่ไม่ยอมถ่ายโอน ความกลัวที่ถูกปลูกฝังให้เงียบ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าคำสาปโบราณมีจริงไหม หรือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือการสาปตัวเองด้วยอำนาจ